สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล หงส์ไร้แผนกลับมาสนใจเอ็มบัปเป้อีกครั้ง เดอะเทเลกราฟสื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่จะกลับมาไล่ล่าตัวคีเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าของปารีสแซงต์แชร์กแมงอีกครั้ง หงส์แดงเป็นหนึ่งในทีมที่เคยมีข่าวอย่างหนักกับสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ในช่วงที่นักเตะกำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัด แต่ท้ายที่สุดแล้วเอ็มบัปเป้ตัดสินใจต่อสัญญาใหม่ออกไปถึงปี 2024 และพร้อมออปชั่นอีก 1 ปี อย่างไรก็ตามล่าสุดแข้งวัย 24 ปีออกมายืนยันว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ และจะไม่ใช้ออปชั่นขยายสัญญากับเปแอสเชทำให้เจ้าตัวจะย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวเมื่อถึงซัมเมอร์หน้านำมาซึ่งการคาดเดาว่าทีมแชมป์ลีกเอิงจะหาทางปล่อยออกจากทีมเพื่อไม่ให้เสียฟรีในขณะที่ตัวคีเลียนเอ็มบัปเป้ก็บอกว่าไม่มีความปรารถนาที่จะย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ ทางเดอะเทเลกราฟรายงานว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีส่วนร่วมกับการไล่ล่าเอ็มบัปเป้ในครั้งนี้ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังติดเรื่องเทคโอเวอร์สโมสรทำให้ไม่มีความคืบหน้าในเวลานี้เช่นกันเรอัลมาดริดยังคงถูกมองเป็นจุดหมายที่เป็นไปได้มากที่สุดของเอ็มบัปเป้เนื่องจากคาร์โล อันเชลอตติมองหากองหน้าคนใหม่เช่นกันจากที่คาริมเบนเซม่าย้ายไปอัลอิตติฮัดในลีกซาอุอาระเบียนั่นเองครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับของมันต้องมี